พวกเราภาวนาเนี่ย มีใครรู้สึกว่าไม่เจริญขึ้นบ้างมีไหม ยกมือให้ดูหน่อย ไปสำรวจตัวเองนะว่าทำไมไม่เจริญนะ ทำไมคนส่วนใหญ่เขาบอกเขารู้สึกเจริญขึ้น อันแรกเลยทำถูกไหม อันที่สองทำพอไหมนะ รู้หลักของการปฏิบัติให้แม่นๆเรียกทำให้ถูก ส่วนใหญ่ที่ผิดจิตมันสุดโต่งไปสองฝั่ง ไม่หย่อนไปก็ตึงไป เวลาไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติก็ลืมเนื้อลืมตัว ขาดสติใจล่องลอย เวลาลงมือปฏิบัติก็บังคับตัวเอง ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าปฏิบัติไม่ถูก ถ้าปฏิบัติถูกนะแล้วก็มีสติรู้รูปรู้นามไป ใจตั้งมั่นเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดู ไม่เข้าไปแทรกแซง เห็นรูปนามเขาทำงานไป เห็นกายเห็นใจทำงานไป อย่างเรียกว่าทำถูก อย่างความโกรธเกิดขึ้นไม่ใช่ปฏิบัติให้หายโกรธ ความโกรธเกิดขึ้นก็เห็นว่าสภาวะของความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บังคับไม่ได้ เห็นอนิจจังเห็นอนัตตาอะไรอย่างนี้ นี่เรียกว่าปฏิบัติถูก นอกจากปฏิบัติถูกแล้วต้องปฏิบัติให้มากพอ นานๆทำทีหนึ่งไม่พอ วันหนึ่งวันหนึ่งกิเลสเกิดมากมาย กิเลสเกิดแทบจะทั้งวันกิเลสเกิดแทบทั้งคืน นานๆจะมีสติทีหนึ่งสู้กันไม่ไหว งั้นพยายามมีสติตั้งแต่ตื่นนอนรู้สึกเลย อย่างหลวงพ่อตั้งแต่เป็นฆราวาสพอตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยจิตมันเคลื่อนขึ้นจากภวังค์ เรารู้เลยมันเคลื่อนขึ้นมา เหมือนเปิดสวิตช์ขึ้นมา step ที่หนึ่งทีแรกเคลื่อนขึ้นมาก่อน พอเคลื่อนขึ้นมาแล้วมันเหมือนเปิดสวิตช์ขึ้นมาข้างใน เรารับรู้ถึงความรู้สึกทั้งหลายรับรู้ถึงจิตใจตัวเอง เปิดสวิตช์ step ที่สองความรู้สึกตัวขยายออกไป ไปกระทบร่างกาย ร่างกายถึงจะปรากฏขึ้นมา เนี่ยหลวงพ่อฝึก ตั้งแต่เป็นฆราวาสตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ใช่ตื่นนอนก็บิดไปบิดมาคิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยเสียเวลา ส่วนใหญ่ที่ภาวนาแล้วไม่ค่อยเจริญนะ เราแบ่ง เวลาของการปฏิบัติ ที่จริงแล้วถ้าอยากเจริญนะเราไม่แยกเวลา มีสติเมื่อไหร่นะมีโอกาสที่จะรู้สึกตัวได้เมื่อไหร่ รู้สึกเข้าไปเลยดูเข้าไปเลย นี่บางคนคิดว่าแบ่งเวลาไว้แล้ววันหนึ่งปฏิบัติ1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง เวลาอื่นเอาไว้หลงนี่อย่างนี้ไม่ได้กินอ่ะ ไม่เคยมีใครปฏิบัติแล้วได้ผลด้วยวิธีนี้เลย มีแต่ว่าชีวิตจิตใจของเรานี่แหละคือการปฏิบัติตั้งแต่ตื่นจนหลับยกเว้น เวลาทำงานที่ต้องคิดถ้าทำงานที่ต้องคิดเนี่ยสติอยู่ที่งานสมาธิอยู่ที่งานปัญญาไปคิดเรื่องงานนะ แต่เวลาที่เหลือจากการทำงานที่ต้องใช้ความคิดเนี่ยทั้งหมดนั้นเอาไว้ปฏิบัติ นี่ปฏิบัติตะลุมบอลอย่างนั้นมันจะเครียดไป บางครั้งเราก็ต้องรู้จักผ่อนคลาย ทำใจให้สงบบ้างไม่ใช่เจริญปัญญารวดไป ถ้าทำความสงบไม่เป็นต้องหาอารมณ์ที่มีความสุขที่อารมณ์ที่สบายๆ มาให้จิตได้พักผ่อนเป็นช่วงๆไป หลวงพ่อนั่งสมาธิเอาแต่ว่าบางครั้งที่ทำงานเนี่ย งานมันเครียดมากเลยงานมันหนักมากแล้วเครียดมากเลย ก่อนอยู่สภาความมั่นคง แล้วบ้านเมืองก็วุ่นวายมาก จะประเทศไทยจะล่มหรือไม่ล่มยังไม่แน่เลยนะบางช่วงอ่ะ คล้ายๆกองทัพคนอื่นนะเข้ามาชิดชายแดนเราแล้ว ตีเข้ามาไม่กี่วันก็ถึงกรุงเทพแล้ว ทุกอย่างมันเครียดไปหมด กลับบ้านนั้นอยู่ๆไปนั่งสมาธินะนั่งไม่ลงแล้ว ใจไม่ลงเลยเพราะว่ามันเครียดมาทั้งวัน งานมันหนักมากเลย หลวงพ่อไปซื้อการ์ตูนมาอ่านนะ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือการ์ตูนที่หลวงพ่อทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัตินะ ทำให้จิตผ่อนคลาย นี่พวกเราบางคนเครียดมาก เราชอบร้องเพลง ไปร้องเพลงร้องเพลงเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัตินะเพราะเราร้องแบบมีวัตถุประสงค์ไม่ใช่ร้องแบบเพ้อเจ้อร้องแบบเลื่อนลอยร้องแบบเอามันเพลินๆไป เราร้องเพลงไปแล้วใจเรามีความสุขใจเราผ่อนคลาย อย่างนี้เรามาปฏิบัติต่อดังนั้นการร้องเพลงเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติคือการทำสมถกรรมฐานนะ ทำให้จิตได้ผ่อนคลาย งั้นถ้าเรารู้จักหลักของการปฏิบัติให้แม่นแล้วนะว่าไม่เผลอไปไม่เพ่งเอาไว้ รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นนะ แล้วก็ปฏิบัติให้มากพอตั้งแต่ตื่นจนหลับ นะตอนไหนทำงานที่ต้องคิดอันนั้นยกเว้นนะเนี่ยถ้าฝึกได้อย่างนี้นะกระทั่งตอนนอนหลับ ตอนนอนหลับเนี่ยถ้าเกิดฝันไม่ดีขึ้นมาปุ๊บสติจะทำงานอัตโนมัติเลย ใครเวลาฝันร้ายแล้ว โกรธขึ้นมาอะไรเงี้ยในฝันเนี่ยเรารู้ว่าโกรธมีไหมเรายกมือให้ดูหน่อยซิมีไหม อย่างนี้ดีนะโอกาสตกนรกเนี่ยต่ำแต่ไม่ได้บอกไม่มีนะ อยู่ในระดับต่ำเท่านั้นถ้าจะไม่มีต้องเป็นพระโสดาบันละ ทำไมล่ะเพราะเวลาจะตายนิมิตมันเกิด ถ้านิมิตไม่ดีเกิดอย่างเห็นไฟนรกท่วมเข้ามาเนี่ย ใจมันกลัวใจมันกลัวเนี่ยจิตเป็นโทสะนะเราระลึกรู้ว่าเนี่ยใจกำลังกลัวนะนรกนั้นดับเลยนะนิมิตอันนั้นจะดับเลยงั้นไม่ไปนรกละนะ งั้นเนี่ยเราต้องฝึกตั้งแต่ตอนตื่นนะถึงตอนหลับเนี่ยมันจะทำของมันเอง เราไม่ได้จงใจจะปฏิบัติ อย่างถ้าเราภาวนาให้มากตั้งแต่ตื่นรู้สึกไปทั้งวันรู้สึกไปทั้งวันนะกลางคืนไหว้พระสวดมนต์ทำในรูปแบบ กลางวันเจริญสติในชีวิตประจำวันทำไปเรื่อยๆ หรือในเวลากลางวันมีเวลา5นาที10นาทีเรามาทำในรูปแบบ อาจจะรูปแบบไม่ต้องไปเดินให้คนเห็นก็ได้ เราเดินเหมือนเดินเล่นนี่แหละ เดินเหมือนเดินไปเที่ยวเดินไปเล่นเดินไปดูโน่นดูนี่แต่เรารู้สึกเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูนี่ทำในรูปแบบโดยที่คนอื่นไม่รู้เลยนะ เราไม่ต้องวางฟอร์มเป็นนักปฏิบัติให้คนอื่นเห็น ถ้าพวกเราวางฟอร์มเป็นนักปฏิบัติให้คนอื่นเห็นนะคนอื่นมันจะเรียกร้องกับเราสูง อย่างถ้าเราโกรธขึ้นมานะมันจะว่าเราว่าปฏิบัติยังไงยังขี้โมโหอยู่ ถ้ามาบอกหลวงพ่ออย่างนี้หลวงพ่อจะบอกกูไม่ใช่พระนาคานะ เนอะ ยังโกรธอยู่ต้องกูหน่อย หรือ ปฏิบัติยังไงวะเห็นผู้หญิงแล้วยังมอง เขาบอกก็ดีกว่ามองผู้ชายหรอวะ ก็ยังมีกิเลสนะ แต่ถ้าเราภาวนานะแล้วคนอื่นเขาไม่รู้เนี่ยเขาไม่เรียกร้องไม่คาดหวังกับเรามากเราภาวนาสบายไม่ต้องโชว์ให้เขาเห็นหรอก อย่างหลวงพ่อนะกลางวันกินข้าวแล้วเนี่ยจะเดินออกจากที่ทำงานไปวัดใกล้ๆที่ทำงาน คนถามว่าไปทำอะไรไปไหว้พระ นะไปไหว้พระไปด้ามโบสถ์แล้วไหว้แล้วก็เดินกลับแล้ว นะ ที่จริงเราไปเดินจงกรม ทุกก้าวที่เดินรู้สึกรู้สึกรู้สึกไป นี่หลวงพ่อหลอมรวมการปฏิบัติเข้ากับชีวิตจริงๆนะเพราะการปฏิบัติมันอยู่ในชีวิตจริงๆในชีวิตส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเอาไปใช้ปฏิบัติได้นะ ยกเว้นตอนที่ทำงานที่ต้องคิดเท่านั้นเองแต่ตอนนอนหลับนะ อะไรเกิดขึ้นเนี่ยสติมันทำงาน บางครั้งไม่มีอารมณ์ที่ไม่ดี นะร่างกายมันหลับเนี่ย ร่างกายเนี่ยต้องการพักผ่อนหลายชั่วโมงแต่จิตต้องการพักผ่อนไม่นานหรอก นะพอจิตมันพักผ่อนไม่นานนะจิตมันตื่น จิตมันตื่นแล้วเนี่ยถ้าเราฝึกไว้ชำนาญนะจิตรู้สึกขึ้นมาถ้ามันไม่มีงานอะไรที่จะต้องคิดพิจารณานะ จิตจะสว่างขึ้นมาเฉยๆสว่างโพลงขึ้นมานะเราอยู่กับแสงสว่าง อยู่กับความสงบของจิตนะมีความสุขมีความสบาย ร่างกายได้พักผ่อนนะจิตใจก็ได้พักผ่อนทั้งๆที่ตื่นขึ้นมาแล้วนะใจมันตื่นแต่ร่างกายมันหลับเนี่ยเราค่อยๆฝึกนะ ได้ ปฏิบัติได้ทั้งวันปฏิบัติได้ทั้งคืนไม่ได้มีอะไรยากหรอก